Dali, kali Dali, kali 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 sum, Zum, Zum, sum, sum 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 sum, sum sum สว,วัดวสดีโซลูบาซิอาอ้ายืนสทิศเลยครับยืนสี่ทิศครับอันนี้หนคน,น,หน,คนอายืนสี่ทิศเลยส <4 S 3> มุมเลยสีมมม่มุมนี่ตรมขอ้ยืน4ทิศ